กีฬาพร้อม1-1
ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์2นะครับ Facebook ของชิดภูพานด้วยนะครับ มาชมการแข่งขันนะครับตะกร้อเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์นะครับฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานจากภูพานนะครับจากไทย จับคู่กับทางด้านของตั้มภูพานนะครับเจอกับฝั่งโน้นนะครับทีมงานพม่าเดินสายนะครับกะลาควงคู่กับยาซาจีนะครับ
กีฬาพร้อม ตะกร้อออกเป็นส่ง
เจอกันในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์นะครับ เกมอยู่ที่ 13 แต้มนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ 10,000 บาทสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ
กีฬาพร้อม
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
1-2
แต้มนะครับ1-2 ทางด้านของทีมงานภูพานตามหลังอยู่1แต้มนะครับจี้ไปโอ้โหมาแล้วนะครับสกอร์ตามตีเสมอของฝั่งทีมงานภูพานนะครับ กลับมาเท่ากันเป็น2-2นะครับช่วงต้นเกมนะครับ ขออภัยที่ไลฟ์สดให้ชมช้าเกินไปนะครับ ครับผม เออ คือ อ๋อ ตอนนี้อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับสกอร์เสมอกันอยู่ที่
2-2
2-2นะครับ จ่าไทยกับตั้มนี่ก็เตะด้วยกันบ่อยโอ้โหจ่อเข้าช่องกลางนะครับพลิกขึ้นนำเป็น3-2นะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนี่ก็ถือว่าเป็นคู่ work อีกคู่หนึ่งนะครับจ่าไทยกับตั้มนะครับ เตะบ่อยนะครับ ไฟล่าสุดก็เตะ อยู่สนามแห่งนี้นะครับเอาชนะทางด้านของขวัญกับ
กีฬาพร้อม
น้องไอซ์พม่าไอซ์ไปได้นะครับทางด้านของกาลากับ
2-2
ยาซาจีมาก็อยากเตะด้วยนะครับก็รับเหลี่ยมให้นะครับในเหลี่ยมนี้นะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีตายนะครับ ตัวยกอาชีพนะครับสำหรับจ่าไทยนะครับตั้มก็เป็นตัวทำอาชีพนะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับตัวทำอาชีพก็คือทางด้านของ
ลูกเป็นลูกนะครับ กีฬาพร้อม
พม่ายาซาจีนะครับ
2-3
ส่วนตัวยกก็เป็นทางด้านกาลานะครับยกหลักนะครับอาวุธหลักการเข้าทำฝั่งนี้ก็ลูกเตะซันแบ็กนะครับ
ส่ง
ส่วนฝั่งโน้นลูกเข้าทำอาวุธหลักก็คือลูกข้ามเขียวหรือว่ากระโดดถีบกระโดดปาดนะครับพม่าเขาไม่ใส่รองเท้านะครับกระโดดกระทืบนี่ดีนะครับคมนะครับ ไฟล่าสุดฝั่งโน้นนะครับ
กีฬาพร้อม
ก็ชนะทางด้านของน้องหนึ่งบางชันกับพี่นกขุนจนไม่ป่ามาได้นะครับที่สนามไทยประกันนะครับเมื่อกลางสัปดาห์
3-2
อาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้ก็เดินสายมาเตะที่สนามพัฒนาการร้อยโอ้โหกะลาเกี่ยวซ้ายไหลควายเข้าไปยาซาจีโอ้ไม่เป็นแต้มนะครับ ฝั่งนี้จ่าไทยเกี่ยวได้ตั้มทำไปเบานะครับติดเกี่ยวซ้ายของกาลานะครับยาซาจีก็โดดกระทืบไม่เหลือนะครับ มีความเหนียวแน่นนะครับฝั่งนู้นก็ถือว่าเป็นทีมเวิร์คคู่ work อีกคู่หนึ่งเลยนะครับเดินสาย
กีฬาพร้อม
เตะนะครับ ลูกเสิร์ฟก็คือลูกเสิร์ฟปั่นนะครับยาซาจี2-2ปั่นมายัดตัวตั้มเปิดไม่ค่อยดีจ่าไทยไหลห่างตั้มภูพานเตะประคองไปกาลารับ1-2ป้อนเข้ามายาซาจีกระทืบ
2-2
โอ้โห ลูกนี้เกี่ยวแย่งไม่ทันนะครับ เป็นแต้มตามตีเสมอของฝั่งทางทีมงานกาลาพม่าอมรชัยนะครับกลับมาเท่ากันอยู่ที่3-3นะครับ ถือว่าเป็นมวยถูกคู่อีกคู่หนึ่งนะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์ได้ทุกคนนะครับ ฝั่งโน้นเขาข้ามเขียวอาชีพนะครับข้ามเขียวได้ดีนะครับยาซาจีนะครับมีเกมเสิร์ฟลูกปั่นด้วยนะครับ ดูว่าฝั่งนี้จะรับลูกเสิร์ฟปั่นได้ไหมนะครับ3-3นะครับยาซาจีได้เสิร์ฟ ปั่นมานะครับจ่าซ้ายแล้ว ซ้ายขวาไหลเข้าไป โอ้เกือบเตะไม่ข้ามนะครับเตะเป๊กๆลูกพลิกเน็ตนะครับ ตลาดหุ้นถือว่าปั่นป่วนนะครับเกมที่เป็นเกมที่สูสีนะครับเบียดกันเม็ดต่อเม็ดนะครับ
3-3
แต้มนะครับ3-3เกมเสิร์ฟของจ่าไทย อัดจี้ไปยาซาจีเปิดไม่ออกต้องลากเล่นเอาไปไหน ยกมาแก้มานะครับจ่าไทยรับ1 2ป้อนเข้าไปตั้มภูพานเตะหายนะครับเป็นแต้มนะครับ พลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็น4-3แล้วนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับแล้วก็ Facebook ของชิดภูพานนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะครับ เวลาแอดมินไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมนะครับ ฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเป็นช่อง YouTube นะครับตะกร้อไฟเตอร์2ก็ไปรับชมย้อนหลังได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางทีมงานภูพานนะครับ4-3นะครับ จะทายนะครับจี้ไปหายาซาจีเปิดกะลาไหลห่างนะครับต่ำ ตีออกได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น5-3แล้วนะครับ แต้มนะครับ5-3จะทายนะครับอัดไปหาทางด้านยาซาจีเปิดหัวไหลเข้ามากระทืบนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เป็นทางด้านของทีมงานเมียนมาได้เสิร์ฟนะครับ
ครับผม3-5
แต้มนะครับ3-5ปั่นมาโอลูกนี้มุดลงนะครับเป็นแต้มนะครับ ไล่บี้มาเป็น4-5สำหรับทีมงานเมียนมานะครับยาซาจีนี่ปั่นไล่เส้นมาเลยนะครับ
บ่ทัน
ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับ
พยายามต้องลุ้น
เหลือแค่แต้มเดียวทันนะครับ
ให้นักกีฬาได้มอง สัมภาษณ์ตะกร้อด้วยกัน
ขอนแก่นชัดเจนครับนะครับคุณ
กีฬาพร้อม
อีเยก
4-5
ดอนเซนานะครับเข้ามารับชมนะครับ4-5แต้มเดียวทันเอาลั่นกระทืบไปโดนแย่งกระชอกกลับมาโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้มภูพันธ์ กระโดดเตะแป๊กๆนะครับเฉือนๆลงนะครับ
กีฬาพร้อม
เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางทีมงานภูพานนะครับ
5-4
แต้มนะครับ5-4นะครับ จ่าไทยนะครับจี้ไปยาซาจีเปิดกะลาลำเลียงป้อนหัวเน็ตกระทืบมาตั้มยังได้อยู่ลากเตะยาวไปโอเป็นแต้มนะครับยืนดักอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับสำหรับตั้มภูพานนะครับ โอกาสมีก็ใส่สกอร์ได้นะครับ ขยับฉีกหนีออกไปเป็น6-4 2แต้มห่างนะครับ
กีฬาพร้อม
ก็ถือว่ามีรายละเอียดในเกมการเข้าทำนะครับสำหรับน้องตั้มนะครับ
กีฬาพร้อม
175 ท่านนะครับเข้ามารับชมยินดีต้อนรับนะครับ6-4นะครับเกมเสิร์ฟของจ่าไทย จี้ไปนะครับหาทางด้านของยาซาจี ตีเข้ามาช่องกลางดักได้ไหลลูกนี้ตามผู้พันเตะสาดยาไปโอได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น7-4แล้วนะครับจ่าไทยดักได้นะครับเกาะแล้วก็ยกต่ำแต่ว่าตั้มนี่ทำได้ดีนะครับ หนีออกไปแล้วนะครับ3แต้มห่างนะครับ กลางเกมนะครับดูว่าฝั่งทางทีมงานของเมียนมาจะเปลี่ยนฝั่งไหมนะครับ
กีฬาพร้อม7-4
แต้มนะครับ7-4นะครับ จ่าไทยนะครับจี้ไปยาชาจีเปิดกะลาป้อนมาทีมหายนะครับ ก็ลุ้นกันนะครับเกมเสิร์ฟปั่นของยาซาจีนะครับ ทั้งเป็นตัวทำแล้วก็เป็นตัวเสิร์ฟด้วยนะครับเพราะกะลานี่ถนัดเสิร์ฟแปรมากกว่าเสิร์ฟฟรีตายนะครับ
กีฬาพร้อม 4-7
4-7นะครับ มาช่องกลางนะครับตั้มเปิดไม่ออกต้องลากเล่นจังหวะนี้โอ้โหห่างนะครับเตะสาดยาวออกนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ไล่มาเป็น5-7 2แต้มทันนะครับ
กีฬาพร้อม5-7
แต้มนะครับ5-7ยาซาจีนะครับปั่นมาจะไทยรับ ไหลไปต่ำนิดนึงไม่ทันนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ไล่บี้มาเป็น6-7แต้มเดียวทันนะครับ โอ้ถือว่าชิงที่เกมเสิร์ฟกันนะครับ
ต่อ7
แต้มนะครับ6-7ยาซาจีได้เสิร์ฟนะครับ ปั่นมานะครับจ่าไทยเปิด ยกป้อนไปสวยนะครับตั้มภูพานกดไม่เหลือนะครับ ผมกดแชร์ให้แล้วนะครับแอดนะครับครับผมขอบคุณทางด้านของน้องเตี้ยกี่หมูนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็กดแชร์ให้นะครับ
เก็บไปเสิร์ฟมา
เมงการาบานะครับชาวเมียนมาเข้ามารับชมสวัสดีครับนะครับทักทายมาเป็นภาษาไทยนะครับเจ้าบ้านประมาทเขาไม่ได้ประมาทนะครับ
เก็บไปเสิร์ฟมานะครับ กีฬาพร้อม 7-6
แต้มนะครับ7-6นะครับ เอานะครับฝานหยอดไปลูกนี้ตะก้อลงเสิร์ฟเอสนะครับขยับหนีออกไปเป็น8-6แล้วนะครับ มวยก็สนุกตะก้อก็สนุก วันนี้นะครับครับผมนะครับ
8-6
8-6นะครับตั้มภูพานขอเสิร์ฟบ้างนะครับ ตัดยอดนะครับหากะลารับง่ายนะครับไหลเข้ามาจังหวะนี้ไม่เหลือนะครับ เบิร์ดก่อน แม่นเบิร์ดเตะตอนนี้แล้วก็เฮาเตะต่อ บ่รู้กันคันเขาบ่พร้อมกับเตะเลย
กีฬาพร้อม 6-8
<laughs> ยัง บ่ไหลโอ้โหได้แต้มนะครับทางด้านของยาซาจีนี่ปั่นมาเข้าหน้าซ้ายจ่าไทยรับหลุดนะครับ ไล่บีมาเป็น7-8แต้มเดียวทันแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
ขยีก็อยู่นะครับเหลี่ยมหัวก็มีนะครับวันนี้นะครับ7-8เกมเสิร์ฟของยาซาจี ปั่นมานะครับจ่าไทยรับซ้ายนิ่งนะครับไหลซ้ายก็ไหลขวาเข้าไปกดไม่เหลือนะครับ โอ้ถ้าซ้ายพื้นไม่แน่นนี่มีโอกาสหลุดนะครับแกเสิร์ฟริมเส้นนี้ได้ดีหลายลูกนะครับ ชอบพิชิตเตะซันแม็กครับผมนะครับครับนะครับขอบคุณคุณธวัชชัยพลศรีหานะครับ ไม่มีนะครับน้องเนมนะครับ
8-7
<laughs> แต้มนะครับ8-7เสิร์ฟไปลูกนี้ออกนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางเมียนมาได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม 7-8
แต้มนะครับ7-8ปั่นมาหน้าซ้ายเอานะฮะทำแต้มจนได้นะครับเสิร์ฟแม่นนะครับสำหรับยาซาจีคนนี้นะครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น8เท่าแล้วนะครับ ปั่นมาซ้ายสุดริมเส้นนะครับ รับแป๊กนะครับ แต้มตอนนี้กลับมาเท่ากันอยู่ที่8-8นะครับ
8-8
แต้มนะครับ8-8เกมเสิร์ฟของยาซาจี ปั่นมาไล่หน้าซ้ายมาอีกครั้งหนึ่งจากไทยรับนิ่งนะครับไหลเข้าไปตั้มบุพานกดไปไม่เหลือนะครับ403ท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับยินดีต้อนรับนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันที่สนามพัฒนาการ100นะครับ จัดการแข่งขันนะครับเหลี่ยมนี้ก็เป็นเหลี่ยมที่น่าสนใจอีกเหลี่ยมหนึ่งนะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์นะครับ
กีฬาพร้อม 8-8
แต้มนะครับ8-8นะครับตั้มภูพานได้เสิร์ฟนะครับ จี้ไปหาน้องกาลานะครับไหลเข้ามายาซาจีนะครับกระทืบเล่นทางได้นะครับเลือกทางได้ ถือว่าคมทีเดียวนะครับ ถ้าเสิร์ฟเบาในกาลาบอกว่าสบายนะครับเกมรับนะครับ
กีฬาพร้อม
2เกมต่อเนื่องทำให้กำลังนี่เหลือ ลดน้อยลงนะครับ8-8นะครับยาซาจีได้เสิร์ฟ ปั่นมานะครับช่องกลางโอ้โหลาแป้งนะครับเป็นแต้มพลิกขึ้นนำสลับฝั่งเมียนมานะครับ9-8แล้วนะครับ เสิร์ฟปั่นได้ดีนะครับ
กีฬาพร้อม
นำอยู่1แต้มนะครับ
9-8
แต้มนะครับ9-8เกมเสิร์ฟของยาซาจีนะครับปั่นมาช่องกลางนะครับยังเปิดได้อยู่จากไทยป้อนเข้าไปตั้มหมู่บ้านกดหายนะครับ ไทยคู่เอกครับคู่เอกจบไปแล้วนะครับเป็นทางด้านของ ขวัญบอลไก่จับคู่กับทางด้านพม่าไอซ์นะครับ เจอกับตั้มจ่าไทยนะครับคู่นี้ก็จัดเป็นคู่เอกได้นะครับถ้าลงโปรแกรมในรายการนะครับ
กีฬาพร้อม
เมงกาลาบาทุกท่านนะครับชาวเมียนมาทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ8-9นะครับเกมเสิร์ฟของจ่าไทย
8-9
จี้ไปนะครับ กะลาไหลเข้ามายาซาจีกระทืบนะครับ แต้มนับแบบใหม่ครับ นับแต้มล็อกนะครับ ฝั่งไหนได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
ก็ มีโอกาส
9-8
เป็นแต้มนะครับ แต้มนะครับ9-8โอ้ยลูกนี้เสิร์ฟฮุบปั่นโค้งมาลงหัวมุมนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับฝั่งทางเมียนมานะครับ ขึ้นนำเป็น10-8แล้วนะครับ ได้หลายช็อตนะครับจังหวะการปั่นลง ไล่เส้นหน้าซ้ายของจ่าไทยนะครับ สนามไหนครับเอสสนามพัฒนาการ100นะครับ พี่ตั้มจ่าไทยสู้ๆแตนให้กำลังใจนะครับสวัสดีน้องแตนนะครับเข้ามารับชมนะครับ
กีฬาพร้อม
ปลายเกมแล้วนะครับ
10-8
10-8นะครับเมียนมาขึ้นนำนะครับ เอาละฮะจีหน้าซ้ายจ่าไทยอีกแล้วมีลั่น ลูกนี้ไหลเข้าไปตั้มหมู่พันเตะไม่ข้ามได้อีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้โดนจ่อหน้าซ้ายตอนนี้เริ่มจะมีปัญหานะครับหน้าซ้ายของจ่าไทยนะครับ เสียนกและหนึ่งจะมีแก้เหลี่ยมข้ามเขียวไหมครับมีโอกาสนะครับแต่ต้องรอนะครับรอวันเวลาที่ตรงกันนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี้ทางด้านของทีมงานขุนโจรมวยป่านี่เขา ปักหลักรับเหลี่ยมอยู่ที่สนามขุนโจรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรอเขาเดินสายเข้ามาที่กรุงเทพก่อนนะครับ จ่าไทยสู้ๆครับจากลูกศิษย์นะครับครับผมนะครับ
กีฬาพร้อม
560ท่านนะครับเข้ามารับชมยินดีต้อนรับนะครับ
11-8
ปลายเกมนะครับ11-8ปั่นไม่ข้ามนะครับยาซาจีนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของทีมงานภูพานนะครับ
กีฬาพร้อม8-11
8-11นะครับ ต่ำนะฮะอัดทัดเด็ดไป
เดี๋ยวครับได้แต้ม
ยัง ลูกนี้แฉลบเสียนะครับลูดนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มสำหรับทีมงานภูพานนะครับขยับมาเป็น9-11นะครับ2แต้มทันนะครับกาลาน่าจะชนะนะครับคุณ อังอังมอนนะครับครับผมนะครับ
กีฬาพร้อม
ก็ลุ้นกันนะครับปลายเกมนะครับใครจะชนะนะครับ9-11เกมเสิร์ฟของน้องตั้มภูพาน
9-11
จังหวะนี้ไม่ข้ามเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ FC ภูพานครับนะครับคุณลมแรงจัดพายุนะครับครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ FC เมียนมาก็มีนะครับทีมงานภูพานก็มานะครับ
11-9
11-9นะครับ ยาสจีนะครับจี้มาหาตั้มเปิดได้นะครับจ่าไทยป้อนไป อัดไปโดนกะลาเกี่ยวได้ไหลเข้ามายาสจีกระทืบเกโอ้โห ยังไม่เกมนะเกมอยู่ที่13นะครับขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับ12-9แต้มนะครับ โอ้เตะไปนี่โดนเกี่ยวซ้ายของกะลานะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีในเกมอยู่ที่13นะครับ ตั้มภูพานชนะนะครับอ้าวก็ว่ากันไปนะครับ ต้องล็อกร้อยนะครับฝั่งนู้นขึ้นแท่นเรียบร้อยแล้วนะครับ12-9แต้มเดียวเกมนะครับปั่นมาหน้าซ้ายจ่าไทย ไหลเข้าไปนะครับตั้มภูพานกดดีนะครับเตะไปดีนะครับ มีอีกกี่คู่ครับพี่ มีอีก เหลืออีกอยู่6คู่นะครับคู่ในรายการนะครับ ตอนนี้ก็5 ทุ่มนะครับ
กีฬาพร้อม9-12
แต้มนะครับ9-12นะครับ เกมเสิร์ฟของน้องตั้มนะครับ3แต้มทันนะครับดูว่าจะพลิกนรกได้ไหมนะครับจี้ไปเอานะครับได้อีก1แต้มนะครับ ไล่มาเป็น10-12ไม่แน่นะครับ เสิร์ฟยัดเข้าหน้าซ้ายกาลารับหลุดนะครับลูกแฉลบลำตัวเสียนะครับ2แต้มทันกับ3แต้มเกมนะครับ
แล้วนะครับ กีฬาพร้อม
ดูเกมเสิร์ฟของน้องตั้มนะครับ ปลายเกมนะครับ
10-12
10-12นะครับ ตั้มนะครับไล่หน้าขวา ลูกนี้รับไหลห่างไหลเข้ามา โอ้โห เตะดีจริงๆนะครับยาซาจีคนนี้นะครับ เขียวก็ได้ครึ่งรอบก็ดีนะครับ ทำได้เฉยเลยนะครับกาลาไปไล่ป้อนโน่นนะครับจากท้ายคอร์ดมานะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ
2-10
12-10นะครับปิดเกมได้ไหมนะครับยาซาจี ปั่นมานะครับตั้มเปิด จะไทยไหลเข้าไปนะครับ เตะไปดีนะครับยังล็อกอยู่นะครับ ชุดมินตราฮีมีไหมครับพี่นะครับมินตาจีไม่มีนะครับวันนี้ไม่มานะครับมินตาจีนะครับ10-12นะครับเกมเสิร์ฟของตั้มภูพาน ไม่ข้ามอีกแล้วนะครับโอ้เกมเสิร์ฟเสีย 3-4 ครั้งแล้วนะครับตั้มภูพานนะครับ ชิงเท่าไหร่ครับคู่นี้เป็นตะกร้อนอกรายการนะครับชิงอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ629 ท่านนะครับเข้ามารับชมยินดีต้อนรับนะครับปลายเกมนะครับ
12-10
12-10นะครับแต้มเดียวเกมปิดเกมได้ไหมยาสจีจี้มาตั้มหงายเลข4นะครับจ่าไทยหงายเลข4คืนไปตั้ม ไปโดนยาสจีเกี่ยวได้กะลาป้อนมาตีหัวหยอดตักหลังเท้ากระชอกไปโอกาสทับแต้มเอากะลารับ 1-2 ยาซาจีกระทืบเกมโอเกมไปเลยนะครับ
เกมนะครับ
เป็นฝั่งทางเมียนมาเอาชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์ 12-10 แต้มนะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับเวลาเอ็นมีไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับเข้ามารับชมใหม่ในคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ